พี่น้องคะ ฮักกันนี่ถึงสิอยู่ฟากฟ้ากำฝ่ายเขาเขียว ก็คือกับอยู่หอแหงห้องเดียวกัน สร้างกันนี่บ่เดียวแลตาต่อ คือปลาไม้มาป่องขอบฟ้ามาบัง สำบายดีค่ะพี่น้องป้องไปมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ เอฟ ซี ของหมอลำเสียงวิหกนกพงศกร เอฟ ซี ของอีหลาน้อยอาอายสกุลพรเสียงวิหค เอฟ ซี ของยานุเป็นพิเศษเลยมื้อนี้ เอฟ ซี ทุกคนแหละ เอฟ ซี เสียงวิหคก็คือ เอฟ ซี ของยานุเนาะค่ะเนาะ พี่น้องคะ ยานุโพดแห้งเลย ซุมื้อนี่ อ่า หมอลำเสียงวิหคนกพงศกร กระแสเพิ่นขึ้นแห้งกระแสติดลมบนแล้ว ก็สิมี ผู้แอบอ้าง เพจแน่ เฟซบุ๊กแน่เข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์ เอาชื่อเพิ่นเลยนะคะใช้นามสกุล เพิ่นเอิ้นใช้ว่านามสกุลเนาะนามสกุลในในเพจ ว่าเสียงวิหค แต่ไม่ใช่คนในวงเสียงวิหค ซึ่งไม่มี บ่มีสิทธิ์ที่สิไปใช้ของเพิ่นถ้าไม่อยู่ในสังกัดของเพิ่น แต่มื้อนี้คุณย่าไปเลาะเขาเบิ่งแล้วน่าสิปิดไปแล้วนะคะ แต่ยังมีอีกหลายๆเพจที่ยังแอบแฝงในการใช้บ่ว่าสิเป็นเฟซบุ๊กของอาอาย สกุณพรเสียงวิหค ไม่ว่าจะเป็น ติ๊กต่อต่อ มีคนแอบอ้าง ใช้อย่างเยอะแยะเลย กสิมีผู้เข้ามา หาผลประโยชน์โดยตรง โดยที่บอบออันนี้อย่างคือไป ก๊อปปี้เพิ่นแทบทุกอย่างเพิ่นมีเคลื่อนไหวอะไรทำไมก็ไป ดูดออกมาแล้วก็มาว่างไว้ ก็เป็นเพจ คน เอฟ ซี หลายๆคนบ่รู้ว่าอันใดเป็นอันใดปลอมแท้อันใด อันใดเป็นคนใน คณะหมอลำเสียงวิหคอันใดเป็นคนนอกตอนนี้แยกไม่ออกเลยว่าอันไหนเป็นอันใด ซึ่งบอสนุเพิ่นก็ออกมา ถามนะคะว่านี่คือใคร เป็นอีหยังเดี๋ยวคุณยาสิอ่านให้ฟังนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวคุณยาสิสิขึ้นขึ้นขึ้นรูปให้เบิ่งในจักหน่อยว่าแต่ตอนนี้คุณยารอหาแล้ว ยานุโพสต์เมื่อยี่สิบสามชั่วโมงที่แล้วประมาณเมื่อวานนี่แหละค่ะยานุโพสต์แต่คุณยาเกิดขัดข้องทางการตัดต่อเครื่องตัดต่อโทรศัพท์ตัดต่อบ่ได้บ่ได้โพสต์ไปหลายมือนะคะ ตอนนี้แก้ไขสถานการณ์ได้แล้วนะ <laughs> ด้วยสาเหตุที่คนแก่เหตุส่วนมากสิมีปัญหาเรื่องอ่าเครื่องมือนี่แหละค่ะ อันนี้คือเพจที่เพิ่นออกไม่แอบอ้างนะคะญานุเพิ่นก็โพสต์ว่า นี่เพจไผ ถ้าไม่ใช่ศิลปินในวงช่วยเปลี่ยนชื่อเพจด้วยนะครับ งั้นจะแจ้งความอย่าใช้คำว่าเสียงวิหคเลย เวลาคุณใช้อารมณ์กับโซเชียล มันเสียหายทางวง ถ้ารักกันจริงเปลี่ยนชื่อออกด้วย อย่าเป็นแฟนคลับในรูปแบบการสร้างรายได้ผ่านโซเชียลเลย เพราะพบเห็นแบบนี้ทักแชทบอกด้วยนะครับ แล้วก็เพิ่นก็แฮชแท็กพร้อมนะคะ คือเพจอันนี้น่าสิปิดไปแล้วค่ะ คนมักหมอลำเสียงวิหค เปลี่ยนออกอย่ามาดูดคลิปไปลง คือคือคลิปอันไหนออกมาดูดมาว่าง ดูดมาว่าง จนคนคิดว่าเป็นคนในหมอลำเสียงวิหค แต่ไม่ใช่ เป็นเอ่อเป็นเป็นคนนอก ไม่ใช่คนในคนที่ไม่มีสิทธิ์ใช้คำว่าเสียงวิหคนะคะอ่ามักหมอลำแล้วก็เสียงวิหคไปในตัวคือคือมันมันเนาะค่ะเนาะแต่อันนี้มาใส่คล้ายๆกันไหมเสียงวิหคลงท้าย ซึ่งถ้าถ้าบ่แม่นคนในวงอะไปตั้งชื่อเพจแบบนี้บ่ได้นะคะ เป็นเป็นลิขสิทธิ์ของเพิ่นถ้าผู้ใดลงจากวงไปแล้ว เพิ่นก็ให้เซาใส่เด้อค่ะคำว่าเสียงวิหคจะลงท้ายต่อด้วยไม่ได้ คุณจะต้องเปลี่ยนเป็นเป็นชื่อของคุณธรรมดา แต่นี่มาใส่เสียงวิหคโดยตรง และเฮ็ดให้อ่าเฮ็ดให้ เอฟ ซี เนี่ยเบิ่งบ่ออกว่าอันใดเป็นเป็นคนในวง อันใดเป็นคนอันนี้ แต่ว่าถ้าถ้ามีเพจ ถ้ามีคลิปมีหยังด้วยความฮัก เอฟ ซี อะเพิ่นฮักผู้ใด เพิ่นก็เข้าไปอ่าซอยคอมเมนต์ซอยกดไลค์กดแชร์เพราะว่าเพิ่นฮักคนในเสียงวิหคไง ผู้ใดไปเอาข่าวมาลงเพิ่นก็ฮักเบิดเพิ่นก็เข้าติดตามเบิดทุกคน อันนี้คือไปเอาของเพิ่นมาโดยตรง แล้วก็ใส่ชื่อเพิ่นโดยตรง แต่เวลาไปไปอ่าคอมเมนต์ในโซเชียล ถ้าไปคอมเมนต์แรงๆ สมมุติว่าเจ้าไปคอมเมนต์อีหยังที่แรงๆ ในนามของเสียงวิหคลงท้ายชื่อเพจอ่าความเสียหายมันก็สิตกลงมาอ่าตกมาที่เสียงวิหค หมอลำคณะหมอลำเสียงวิหค ทั้งๆที่ไม่ใช่อ่าคนในเสียงวิหคไปคอมเมนต์ แต่ถ้าเกิดอ่าดราม่าประมาณนี้แต่เกิดดราม่าแล้วเจ้าเอาเพจของเจ้าอะไปไปคอมเมนต์แรงๆในในในด้านลบ ความเสียหายก็สิเกิดอยู่กับเพิ่นคือเอามาเป็นแบบเนี้ยความมันบ่มีประโยชน์สำหรับเสียงวิหคเลย แต่จะเป็นความเสียหายของเพิ่นไม่ว่าจะเป็นการดูดคลิปมาวางโดยตรง หรือว่ากับเป็นการก๊อปปี้ชื่ออย่างประมาณนี้นะคะ คือมีภาพอีหยังก็เอามาลงเบิดเลย ไม่ว่าจะเป็นด้านใดก็ช่างเสียเอามาลงในในนามของลงท้ายด้วยเสียงวิหค อันนี้ญาณูเตือนแล้วนะคะ ไม่อย่างนั้นจะจะแจ้งความ มีเยอะแยะเลยค่ะ เดี๋ยวผู้ใดพบเห็นให้ให้ทักแชทไปหาญาณูโดยตรงเลยนะคะ ว่าไปเจอคลิปไม่ใช่คลิป ไปเจอเพจไหนที่แอบอ้างแบบนี้ ถ้าเอาไปเลยค่ะ ไปบอก บอสนุให้เพิ่นเขามาเช็คเอาเอง ถ้าเห็น ลักษณะอย่างนี้ เดี๋ยวถ้าเราเห็นเราก็จะ แคปไปบอกเหมือนกันนะคะว่าคลิปนี้คลิปนี้อย่างนี้เนาะคือมันเป็นการ ไป ไปละเมิดสิทธิของเพิ่นไปแทนที่คนในเสียงวิหคเขาเจ้าสิได้ทำมาหากินกับกับคลิปกับอะไรพวกนี้ แต่ก็มี เจ้าของเพจที่ไป ไปแอบอ้างชื่อคลิปเพิ่นนะคะ มามาเป็น ไปแอบอ้างเพจ ชื่อ หมอลำเสียงวิหคมาเป็นเพจตัวเอง อันนี้ก็ มันบ่ดีนะคะ มันบ่น่าฮักกะ แต่เพิ่นลบไปแล้วล่ะ แต่เพจอื่นถ้าอันนี้ก็ก็ลบเพจก็ได้นะคะ ลบชื่อเพจหรือไม่ก็ ถ้าลบชื่อเพจออกเพิ่นที่ผ่านมาเพิ่นบ่น่าสิไป อันนี้แต่แต่ก็ไม่รู้เหมือนกัน ถ้าเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนเลยเด้อ ไม่อย่างนั้นมันมันมันสิถือร้องเรียนนะคะญาณูเล่า มันเกิดความเสียหายกับวงเพิ่นเพิ่นก็ต้องรักษาผลประโยชน์ของวงเพิ่นนะคะ อันนี้เตือนมาสำหรับผู้มักตรง ซูเปอร์แต่งให้คุณยาก็ได้นะคะ สวัสดีค่ะ